ถ้าพูดถึงแมวสายพันธุ์ตัวใหญ่จริง คุณนึกถึงสายพันธุ์ไหน วันนี้จัดอันดับ สิบ อันดับแมวตัวใหญ่พร้อมน้ำหนักขนาดของจริง ไปดูกัน เราจะจัดตามขนาดรวมโดยอิงน้ำหนักตัวผู้โตเต็มวัย และสัดส่วนลำตัว ไหล่ ตัวเลขเป็นช่วงประมาณขึ้นกับรุ่น เพศ อายุ และการเลี้ยงนะครับ ขอเริ่มจากอันดับที่ สิบ เบงกอล หนักราว สี่ถึงหกจุดแปด กิโลกรัม ยาวประมาณ สิบหกถึงสิบแปด นิ้ว นักกีฬาแห่งโลกแมว กล้ามแน่น ลายเหมือนเสือดาว น้ำหนักตัวผู้ราว เก้าถึงสิบห้า ปอนด์ จุดเด่นคือพลังงานล้นและชอบปีนป่าย ต้องมีพื้นที่วิ่งเล่นและของเล่นเชิงล่า เก้า เชลซี หนัก ห้าถึงเจ็ดจุดสาม กิโลกรัม เชลซีเป็นไฮบริด ตัวผู้ทั่วไป สิบเอ็ดถึงสิบหก ปอนด์ ขายาว athletic ต้องการกิจกรรมและการเข้าสังคมอย่างสม่ำเสมอ แปด British Shorthair สี่จุดหนึ่ง ถึง เจ็ดจุดเจ็ด กิโลกรัม ตัวหนากระดูกใหญ่ แก้มกลมเป็นเอกลักษณ์ อารมณ์สุขุม สายชิล แต่น้ำหนักมาก คุมโภชนาการให้ไม่อ้วนดีที่สุด เจ็ด Turkish Van ห้าจุดสี่ ถึง เก้าจุดหนึ่ง กิโลกรัม สูงประมาณ เก้าถึงสิบเอ็ด นิ้ว ยาวประมาณ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด นิ้ว ขึ้นชื่อเรื่องรักน้ำ ขนาดแกว่งตั้งแต่โทนกลางถึงใหญ่ ตัวผู้บางตัวแตะ เก้า กิโลกรัมได้ บุคลิกคล่องและเข้มแข็ง หก ไซบีเรียน ส่วนใหญ่จะหนักประมาณ หกจุดแปด ถึง เก้า กิโลกรัม แชมป์ขนหนานุ่มจากรัสเซีย โครงแน่น โตช้า บางตัวอาจจะ ห้า ปีถึงโตเต็มที่ สุขุม อ้อนพอประมาณและปรับตัวกับอากาศหนาวเยี่ยม ห้า Norwegian Forest Cat ห้าจุดเก้า ถึง สิบ กิโลกรัม ไหล่ประมาณ สามสิบสามถึงสี่สิบเอ็ด เซนติเมตร นักปีนต้นไม้โดยกำเนิด กล้ามไหล่ทรงพลัง ขนชั้นนอกกันน้ำ ขนาดจัดว่าใหญ่มากๆ เหมาะกับบ้านที่มีพื้นที่ปีนและคอนโดแมวสูงๆ สี่ Ragamuffin หกจุดสี่ ถึง เก้าจุดหนึ่ง กิโลกรัม นุ่มนวลกว่าที่คิด แม้ตัวใหญ่ แต่นิสัยนุ่มนวล อ้อนเก่ง บางตัวผู้แตะ เก้าจุดหนึ่ง กิโลกรัม ต้องดูแลเรื่องขนและน้ำหนักเป็นพิเศษ สาม Ragdoll หกจุดแปด ถึง เก้า กิโลกรัม ยาวประมาณ สี่สิบสาม ถึง หกสิบสาม เซนติเมตร สายอ้อนตัวใหญ่ อุ้มแล้วทิ้งตัวสมชื่อ เป็นมิตรมาก เหมาะครอบครัว น้ำหนักหนักแน่น ต้องคุมแคลอรี่และเล่นออกกำลัง สอง เมนคูน หกจุดแปด ถึง สิบเอ็ดจุดสาม กิโลกรัม ยาวประมาณ สี่สิบแปด ถึง เจ็ดสิบหก เซนติเมตร ยักษ์ใหญ่ขนฟูแห่งอเมริกา ตัวล่ำ ขาใหญ่ หางพวงยาวซื่อสัตย์ ชอบคลุกคลีกับคน ขนาดมหึมาแต่ใจดี อันดับที่ หนึ่ง ได้แก่ หนึ่ง Savannah เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง ไฮบริด หนักถึง หกถึงสิบสี่ กิโลกรัมทีเดียว ไหล่ประมาณ สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบหก เซนติเมตร สูง ยาว ขายาว พลังงานเยอะมาก ต้องการพื้นที่และการกระตุ้นสูง รุ่นหลังๆ จะกลายพันธุ์ไทยมากกว่า เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง ขนาดใกล้แมวบ้านมากขึ้น ไม่ว่าจะใหญ่แค่ไหน สุขภาพสำคัญสุด คุมแคลอรี่ไม่ให้อ้วน จัดพื้นที่ปีนหรือกระตุ้นเชิงล่า และพาเช็คสุขภาพสม่ำเสมอ